ตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้ว่าสุนญะกั์ คือเป็นระยะเวลาที่ว่างเปล่าจากศาสนาไม่มีอัตมีธรรมคำว่าศีลว่าธรรมว่าบาปว่าบุญนี่ไม่ปรากฏในความรู้สึกของประชาชนทั้งหลายเลยคงไม่มีความสนใจกันก็ไม่ทราบว่าศีลธรรมหรือบาปบุญกุณโทษเป็นประการใดบ้าง วันวาเป็นระยะที่ร้อนมากที่สุดนั่นหมายถึงดินฟ้าอากาศร้อนคือมันร้อนภายในจิตใจของสัตว์โลกที่เต็มไปด้วยกิเลสซึ่งเป็นธรรมชาติที่เผาร่นคือเป็นธรรมชาติที่ร้อนอยู่แล้วเมื่อเข้าไปสิงในสถานที่ใดจุดใดจุดนั้นต้องร้อนในหัวใจใดหัวใจนั้นต้องร้อนถ้าไม่มีน้ําดับคำว่าน้ําก็ได้เกดสิ่งทำเป็นเครื่องดับความรุ่มร้อนภายในคือกิเลส แม้ศาสนามีอยู่อย่างทุกวันนี้ถ้าไม่สนใจจะนำน้ำศีลธรรมเข้ามาชาล้างเข้ามาดับความม่มร้อนอันนี้ก็ไม่ไวยที่จะร้อนเช่นเดียวกับสุญญกับคำว่าสุญญกับในข้างโน้นกับสุญญากับของเราในระยะเวลาหรือของบุคคลเป็นบางคนนั้นมีอยู่เป็นประจำผู้ที่ไม่เคยสนใจกับศีลกับธรรมกับคุณงามความดีอะไรเลยนั้น นั่นแหละคือเป็นสมญญกับผู้ที่ไม่สนใจอย่างนั้นเราอยากเข้าใจว่าเขามีเกียรติเขามีคุณงามความดีเขาเป็นคนเฉลียวฉลาดเขาเป็นคนมีฐานะดีเขาเป็นมนุษย์ที่มีความสงาาส่าราศีตรงกันข้ามกันไปหมดคือภายในจิตใจที่ไม่มีศีลธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงและเป็นน้ําดับไฟแล้วจะให้ความร่มเย็นเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะกิเลสมันสังลรึกอยู่ภายในจิตใจนั่นเป็นประจำซึ่งไม่มีอะไรที่จะดับและไม่สนใจที่จะนาอะไรมาดับแล้วจะหาความสุขความสบายมาจากที่ไหนโลกเรามองกันมองอย่างเผลอคือมองตามความคาดความหมายตามความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ได้นําเหตุนําผลนําอัดนำำํธรรมเข้าไปเทียบเคียงหรือจับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนื่องจากว่าเราก็ไม่มี มันจิงไม่ทราบความจริงซึ่งมีอยู่เต็มหัวใจด้วยการทุกคนล้นวนแล้วตั้งแต่ความจริงทำท่านสอนอัดสอนทำแก่สรรโลกนั้นทนสอนความจริงท่านไ,ไม่ได้สอนความปลอมแต่จิตใจของเรามันชอบปลอมกับทมอยู่เสมอเป็นและเป็นค่าศึกต่อธรรมเป็นค่าศึกต่อตนเองอยู่เรื่อยๆเวลาจะประกอบศีลธรรมคุณงามความดีเท่าใส่จิตใส่ใจแล้วจะหาเรื่องหาราวก่ออุปสรรคยุ่งเหยิงวุ่นวายให้ขัดข้องต่อการประกอบความดี มันกลายเป็นมารสังหารตนเองโดยไม่รู้สึกโดยที่เราก็คิดว่าเป็นทางออกของเราอย่างดีน,นี่ก็คือแง่ของไฟที่จะทําความร้อนร้อนให้แก่เราแง่หนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าสุญญากัศอันเป็นเรื่องใหญ่นั้นจึงมาเป็นได้กับเร,เรื่องย่อยๆในบรรดาเราทั้งหลายที่แม้จะนับถือพุทธศาสนาอยู่ก็าตามระยะใดที่ห่างเหินจากศีลจากธรรม จากการประกอบคุณงามความดีเฉพาะอ,อย่างยิ่งคือการอบรมจิตใจให้มีความสงอบร่มเย็นระยะนั้นมันก็เป็นสุญญากาศได้ระยะใดที่เป็นสุญญากาศภายในจิตใจระยะนั้นใจจะร้อนใจความร้อนนั้นจะไม่เป็นสุญญากาศมันจะร้อนของมันเรื่อยๆคำว่าสุญญากาศคือว่างเปล่าจากเหตุจากผลจากคําว่าอัตวัรรมคําว่าบาปว่าบุญไม่ร้ลึกพอที่จะหาทางแก้ไขและส่งเสริมเลยท่านเรียกว่าสุญญากาศภายในจิตใจของสัว์โลก แต่เมื่อสุญญากาศเข้าสู่จิตใจใดแม้จะมีศาสนาอยู่โดยที่ตนก็ปฏิญญาณตนว่านับถือศาสนาก็ตามแต่ขณะที่ไม่มีศาสนาไม่มีเหตุมีผลเป็นเครื่องยับยั้งชั่งตวงตนเองทดสอบตนเองว่าผิดหรือถูกประการใดบ้างนนั้ระยะนั้นเป็นความรุ่มร้อนของจิตไม่ใช่น้อยเหมือนกันนี่เรียกว่าสุญญากาศ มีเราเทียบเข้ามาให้ทราบถึงเรื่องสุญญากาศตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้พอเลยจากนั้นแล้วก็มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วก็ทางสอนรมแก่โลกโลกก็เริ่มรู้สีลรู้ธรรมแล้วกลับตัวเป็นคนดีแล้วมีความร่มเย็นไปเดิมดับเพราะอำนาจแห่งศีลธรรมเป็น น้ำถลับดับไปพิเรนหาอสัสวะซึ่งเป็นความมุ่งร้อนโดยหลักธรรมชา,าติของมันการกล่าวไว้อย่างนั้นนี่เราย่นเข้ามาคือโอปน่ยิโกน้อมเข้ามาสู่ตัวของเราในวันหนึ่งคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งตั้งแต่วันเกิดมานี้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนกี่ชั่วโมงกี่นาทีระยะใดบ้างในช่วงที่เกิดมาจนกระทั่งถึงวันนี้ซึ่งเป็นสูญยากาศภายในตัวของเรา และระยะใดาบ้างที่มีศาสนาประจําใจเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่นั่งภาวนามันก็เป็นสุญญากาศได้อีกนั่งภาวนาพุโทโธพุโทโธเสียเดียวเผลอไปโดดลงนรกแล้วอืยุ่งกับเรื่องนั้นยุ่งก,กับเรื่องนี้วุ่นวายกับอารมณ์นั่นวุ่นวายกับอารมณ์นี้นั่นแหละมันเป็นสุญญากาศแล้วโดยที่เราไม่รู้มันท่านที่เราคันว่าเรานั่งภาวนาแล้วมันนั่งวนนั่งวุ่นนี่เป็นนั่งสุญญากาศ เพื่อให้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้และเพื่อให้ทันกับกลมายาของกิเลสกับความรุ่มหลงนี่ก็เป็นกิเลสประเภทน่งจึงต้องตั้งสติสตังตั้งท่าตั้งทางพินิจพิจารณามีเจตนามุ่งตรงหน้าที่การงานของตนในขณะที่ทําอย่าให้ความพลั้งเผลอเหล่านั้นเข้ามาแบ่งสรรปันส่วนเอาไปกินแล้วเอาไปกินจนหมดนั่งทั้งเวลาไม่ปรากฏเป็นผลอะไรขึ้นมา ปล่อยให้แต่กิเลสให้แต่สุญญากลับเอาไปกินซะหมดนะี่ไม่มีอะไรเหลือพอออกมาแล้วเฮ้ยนั่งของน้ําไม่ได้เรื่องเดี๋ยวเลาอะไรเลยวันนี้สินที่ได้เรื่องไม่พูดในเรื่องอะไรในเรื่องยุ่งเรื่องวุ่นวายหนึ่งสิเรื่องไปตกนรกทั้งเป็นอยู่ที่ไหนบ้างนั่นไม่พูดแล้วเราจะมาทวงเอานี่เอาสินจากอัจจากทมเหมือนศาสนาเป็นนี่สินองคนเราเป็นเจ้าหนี้ของศาสนาทวงอัดทวงทมเป็น เจ้าหนี้ของอัดของทำทัวร์ออกกับท่านมันก็ไม่ได้สิเพราะเราทําเหตุไม่ดีกับตัวเองนงั่งภาวนาตั้งนมนานไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรหรอว่าสนาน้อยเรานน่ว่าดูเฉยดีกว่าหัวอ,อีแล่นน่ะหลอกไปเรื่อยนะแต่นั่งภาวนาอยู่นั้นมันยังเห็นได้เรื่องสิ่งที่ต้องการมันมันไม่ได้เพราะอะไรเป็นเจตนาอันหนึ่งเพียงเท่านั้นที่ว่าต้องการจะทําภาวนาแต่เจตนาที่แสงขึ้นมาและ เพิ่มพูนขึ้นโดยลำดับตจนกระทั่งถึงฉุดลากจิตไปสู่ที่ไหนไหนไม่รู้ไม่มีศูนย์ไม่มีศีมีธรรมอยู่ประจําขณะจิตนั้นๆเลยไปตกนรกทั้งเป็นอยู่ที่ไหนไม่รู้นั่นเราไม่คิดเราไม่เอามาบวกมาลบไม่เอามาเทียบเคียงดูมาทดสอบดูพอทราบเหตุผลดีชั่วของของเราที่แสดงตัวไปเองทําขึ้นมาเราจริงไม่ทราบแล้วก็ไปทวงเอานี่เอาศิานจาก อาจอากทำมต่ทำแล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดความสุขความสบายไม่เกิดความสงบของเราไม่หาความสงบหาแต่ความวุ่นผลมันก็ได้แต่ความทุกข์ความวุ่นเหมือนกันนี่นนเพื่อความจริงตามหลักธรรมที่ท่านสอนไม่โดยถูกต้องท่านไม่อสอนของปลอมอันใดที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราท่านสอนให้เข้าใจให้รู้ดังที่กล่าวมาเหล่านี้มีอยู่กับจิตใจของทุกคน ที่เรียกว่าสุญาสญากาศสุญญากาศนะ่ะว่างเปล่าจากอัดจากทรทัท,ทั้งที่นั่งภาวนาอยู่คุอเถอไปไหนกอยไปเรื่อยเรือว่านั่งภาวนาผลม,มันก็ไม่ปรากฏถ้ามีสติสตังกาหนดดูอยู่นั้นสมมติว่ากําหนดลมหายใจตั้งหน้าตั้งตาจะให้รู้เฉพาะลมหายใจมายุ่งกับอะไรความอยากมัน เป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้ปรุงมันอยากอยกู่ตลอดเวลาให้ทราบว่าความอยากนี้เป็นภัยต่อความสงบเพราะมันจะผลักดันจิตใจให้คิดปรุงในเรื่องต่างๆตามนิสัยที่เคยเป็นมาพยายามให้เห็นภัยในจุดนี้แล้วบังคับไว้ไม่ให้มันคิดในแง่ที่เราไม่ต้องการจะคิดเราต้องการจะรู้ในสิ่งใดให้กําหนดจิตใจไว้ด้วยดีเพื่อรู้สิ่งนั้นเช่นรู้อนาปานสติคือลมหายใจเข้าเข้าออกออก็ให้รู้อยู่ด้วยสตินี่เราเราทดลองดูพระพุทธเจ้าจะหลอกคนโกหกคนจริงหรอ ถามว่าเป็นนักโกหกคนทําไมผู้ที่เยี่ยวยัดจัสรู้ด้วยทมของจริงถ้าไม่ทําจริงจะรู้ทมของจริงได้อย่างไงเ่ารู้รามของจริงแล้วจะมาโกหกโลกได้อย่างไงมันเข้ากันไม่ได้เี่ยเหตุผลไม่มีท่านทําจริงรู้จริงเห็นจริงสอนจริงแต่ผู้ที่ตลามก็คือเราผู้รับอ,อวัยจากท่านมาทล้มาขยี้ขยำแหลกเหลวไปหมดทั้งทงที่เราว่าเรานับถือศาสนาเพื่อเพื่อทูตศาสนาแต่เราทําลายศาสนาซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราและทําลายตัวของเราโดยไม่รู้ตัวเพราะความเผลอความไม่รอบครอบ ในตัวของเรานั่นแหละเป็นค่าสุดต่อเรานั้นเพื่อให้ได้ผลเท่าที่ควรหรือให้ได้ผลยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงควรคำนึงถึงเหตุที่ตนทำคอยจดจ้องมองดูจุดที่ทำอย่างให้เผลอเห็นจะกำหน,นดพุทโธก็ให้เป็นพุทโธจริงๆให้รู้อยู่กับพุทโธเท่านั้นเราไม่ต้องการสวรรค์วิมานที่ไหนแหละนอกจากคำว่าพุทโธ ให้กลมกลืนกันกับความรู้มีสติทำกับงานอยู่เท่านั้นเราจะเห็นความสงบที่เราเคยได้ยินแต่ชื่อก็จะมาปรากฏที่ตัวของเราความความเย็นความสบายความเป็นสุขที่เกิดขึ้นเพราะจิตใจสงบก,ก็จะเห็นภายในตัวของเราเราจะเป็นผู้รู้เราจะเป็นผู้เห็นเราจะเป็นผู้รับผลอันนี้เพราะเราเป็นผู้ทำเองด้วยเจตนาที่ถูกต้องตามหลักธรรม จะไม่เป็นอย่างอื่นคาถนาเคยสอนโลกมาอย่างนี้ถ้าผู้ปฏิบัติอย่างที่ว่าตามหลักธรรมที่ท่านสอนนี้แล้วจะไม่เป็นอื่นต้องอย่างเข้าถึงความสงบเป็นอย่างน้อยแล้วจะสงบขึ้นไปเรื่อยๆโทษที่เคยร่มรุมภารกิจใจก็จะเห็นกันรู้กันเพราะอยู่กับใจคุณค่าที่เกิดขึ้นจากใจเพราะการชำระการฝึกการทรมาน ปาปราพิเลสออกได้มากน้อยก็จะปรากฏที่ภายในใจของเราเองเราจะเป็นผู้เห็นเองรู้เองโดยไม่ต้องฟังข่าวของใครทั้งนั้นเราเป็นตัวจริงเราเป็นตัวข่าวเราเป็นตัวรู้เราเป็นผู้รับทราบเราเป็นผู้เสวยผลเกิดขึ้นจากการกระทําของเราเราจะทราบด้วยกันเรื่องภาวนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นงานที่อัจรรย์มากมายกายกองในผลที่เกิดขึ้นจากงานนี้ พระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ลือโลกดูลสงสารก็เพราะการกระทําภาวนาทรงกําหนดอนา,าปานสติตามหลักท่านกล่าวว่าอย่างนี้นแต่การองดพระกาหารโดยมุ่งหวังความตรัสรู้จากการอดพระกาหารเท่านั้นไม่สวยคือไม่ได้พิจารณาทางใจซึ่งเป็นความถูกต้องประกอบกันเลยยังไม่มีทางสําเร็จได้ เมื่อย้อนพระไทยหงนนกลับไปถึงเรื่องตั้งแต่ข้าวตรงทระย,ยาวอยู่โน้นว่าได้เจริญอนปาปานสติจิตใจมีความสงบจึงได้นําเรื่องนั้นเข้ามาพิจารณาอนปาปานสติพอจิตมีความสงบสงบโดยละเอียดละออลยงไปโดยลําดับก็ทรงมีทางที่จะพิจารณาไตรตรองโดยทางสติปัญญายกปฏิจจสมุปบาทขึ้นมา อวิชาปัญญาสร้างข้าราเป็นต้นเนี่ยพอมีอยู่ในพระกายมีอยู่ในพระจิตนั้นด้วยกันก็ทรงต่ตองตามเหตุตามผลตามความตัดความจริงที่มีอยู่ด้วยพระปัญญาพรีธาสามาถทรงฉลาดรู้ขึ้นมาในปิมญาณโดยอวิชาปัญาที่ดูงมนุษย์จูงสัตว์ทั้งหลายให้ท่องเตี่ยว อยู่ในวัตตะวนเหมือนกับคนหูหนวกสัตว์หูหนวกตามบอดมาตั้งกับตั้งการพระองค์ได้สลัดปัดทิ้งหมดความบอดความถ่วงเหล่านี้ปรากฏในพระทัยว่าอาสวะขยายานได้สิ้นแล้วจากอาสวะเครื่องมื่นมนอนตาการทั้งหลายน่นนอกจากนั้นยังกิตุปาทยานอ,อีกวิวความเกิดความดับของสัตว์ของพระองค์ยานไหนๆก็ทรงทราบไปหมดโดยตลอดทั่วถึง นั่นท่านทาท่านทาจริงของท่านอย่างนั้นแล้วมานําสิ่งที่ทรงทําแล้วทรงเห็นแล้วทั้งเหตุทั้งผลนั่นเองมาสั่งสอนโลกเพียงเป็นความถูกต้องแม่นยําไม่มีโอวาทของใครๆหรือคําสอนใครที่จะถูกต้องแม่นยํายิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเอกรามมาจริงก็คือขราโอวาท,ทํำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไม่มีสองและพะยานความอย่างทราบ ในเหตุการณ์ต่างๆไม่มีสองทรงรู้ทรงเห็นทรงรับสั่งออกมาอย่างไรต้องปเป็นไปตามความจริงนั่นโดยไม่เป็นอย่างอื่นได้เลยนี่เอกานามะจิงแปลว่าหนึ่งไม่มีสองแล้วพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ขึ้นมาแต่ละองค์แต่ละพระองค์พระองค์นั้นไม่ไม่ไมมตรัสรู้ซ้ํากันมีแต่พระองค์เดียวเท่านั้นแต่ละครั้งละครั้งมีอันหนึ่งเรียกว่าเอกนามะจิงมีพระพุทธเจ้าครั้งละพระองค์เท่านั้นนี่ อาีิยนเข้ามาหาเราที่กล่าวมาทั้นนี้เป็นได้ทั้งเราทั้งพระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงว่ากว้างแค่ต่างกันสาหรับหลักฐานแห่งความจริงนั่นเหมือนกันจิดุป,ปาตยานความรู้ความเกิดความดับรู้ที่ไหนถ้าไม่รู้สังขารที่เกิดขึ้นดับไปทั้งดีทั้งชั่วยอยู่ภายในจิตใจเอาตรงนี้นี่คือปัญญาที่จะทราบตัวนี้แหละตัวที่ปรุงแต่งนี้เองตัวที่จะ ไปหยิบนั่นหยิบนี่คว้านั่นคว้านี่ปรุงแต่งเรื่องพบเรื่องขาเรื่องกิเลสตัณหาอาสวะก็คือตัวนี้นี่ปัญญาพิจรณาเช่นนี้อาสวะขมามขึงนกิเลสรู้ทันที่ตรงไหนมันก็ดับไปดับไปของมันตรงนั้นจนกลายเป็นอาสวะขาย,ยานความรู้แจ้งในงคมสิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลายโดยสิ้นเชิงหรือตลอดทั่วถึงแน่ว่า เราอยู่ในกับไหนเวลานี้เราต้องทดสอบเราพัฒกับหรือเป็นศูนย์จะกับพัฒกับก็ว่ากลับที่จเจริญเจริญในการประกอบความภาคเพียนในความมีสาระภายในตัวเองในวันหนึ่งหนึ่งสร้างสาระทําขึ้นภายในจิตใจเป็นพัฒกับเป็นขณะเป็นเวลาเป็นการที่จเจริญนุ่งเหลืออยู่ทุกระยะนั่งสมาธิภาวนาก็เป็นสมาธิภาวนา ไม่เป็นหัวต่อโดยไม่มีสติสตังค์ค่อนข้างผิดไม่หลับแต่มันก็หลับดีด้วยความไม่มีสติคิดพุ่งซ่านวุ่นวายฝันดิบไปเรื่อยๆฝันดิบฝันสดไปเรื่อยๆเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่อไปถึงหลูกถึงหลานถึงบ้านถึงเดือนถึงกิจการหน้าที่อะไรเมืองหนอกเมืองนาที่ไหนจะไปหมดเอออดีตอนาคตยุ่งไปหมดนันน่นอะไรดูดู้ามีสติมันเป็นอย่างนั้นทำมีสติแล้วมันจะไม่ไป เราบังคับเวลานี้เราต้องการที่จะทําหน้าที่นี้อย่างเดียวให้เป็นพัตกับนะให้ันเป็นศูนญากับนั่นเป็นศูญยากนะับหน้าที่กล่าไปแล้วนั้นมันนําไฟมาเผาเจ้าของเป็นศูนยากับไม่มีศาสนาแฝงเลยขนานั้นคือไม่มีสติสตังไม่มีปัญญาตามรักษาเลยปล่อยตั้งแต่กิเลสให้กิเลสถุดลากจิตไปโดยเจ้าของไม่รู้สึก กว่าจะรู้สึกเขาปล่อยแล้วถึงรู้ตัวเะ้ยเวลาเขาถูกเขาลากนันฝันสดไปกับเขาเขาปล่อยแล้วถึงจะมารู้ตัวกูตายมันคิดไปอะไรเรื่องราวอะไรกันยังดีอยู่ที่กูตายให้มันคิดไปอะไรไอที่ไม่ทราบเลยที่พอพวกกลับขึ้นมาเนี่ยมันยังไงว่านั่งทำนายนตงเป็นเวลาตั้งหลายนาทีหรือเป็นชั่วโมงกัมดไม่เห็นได้เรื่องอะไรมันนั่งอะไรในเรื่องเนี่ยนอนถ้าดีกว่าล้มไปเรย มันมันจะไปดีกว่าถ้านอกจากมันดีหมอนเท่านั้นอืไปดีกว่าก็ไปดีที่หมอนไงไม่เกิดผลเกิดประโยชน์คล้ายๆเขาคนนอนได้นอนอย่างนั้นถ้าดีกว่ามันพ้นคุกไปกันด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่มันดีกว่าภาวนาหมอนดีกว่าภาวนามันก็พ้นทูกไปได้หมดแต่นี่มันไม่ดีกว่ามันเป็นเรื่องที่เลียหลอกเรากล่อมเราให้หลับว่าเป็นของดีกว่าคือดีกว่าภาวนาฮะที่เลียมันต้องแทรกทำเสมอ ตรงนี้พวกกอกวนพวกยุแย่พวกทำลายหาทำลายอยู่ทุกแง่ทุกมุมทุกการทุกเวลาทุกอิยาบทก็คือเรื่องของกิเลสนะพระพุทธเจ้าทา่านเึงสอนให้แก้ให้ปราบกิเลสพวกแทรกซึมมันอยู่ภายใจิตใจด้วยสติปัญญามีความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลังความอดความทนให้พยายามเราทำหน้าที่การงานอันเป็นสาระ ประโยชน์สําคัญเพื่อเราให้เป็นพัฒ,พฒกับพัฒบุคคลขึ้นภานจิตใจจึงต้องอาศัยความขยยัหมันเพียงงานทุกด้านที่เป็นผลเป็นประโยชน์เราจะสร้างวัสดุมากิีดขวางไม่ให้ทํางานนั้นๆจิตถ้าสงบมันก็สบาย ทำไมสงบไม่ว่าแต่การไหนจนกระทั่งวันตายก็หาความสบายไม่ได้เพราะจิตวุ่นอยู่จิตจะหาความสบายที่ไหนทําความเข้าใจาไว้ว่าสุญญกับอยู่ที่นี่พัตนะกับก็อยู่ในผู้มีความเพียรมีสติมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตัวสุญญกับก็คือปล่อยตามเรื่องตามลาตามอารมณ์ตามบุญตามกรรมไม่ทราบบุญที่ไหนกรรมไหนปล,ล่อยเรื่อยไป ความปล่อยเรื่อยไปนั่นก็คือความผูกมัดตนเองโดยมีรู้สึกแล้วจนกรอบจนนุ่มเจอแต่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาความทุกข์ใครปรารถนาเราในโลกนี้แต่ทําไมเจอกันทั่วโลกดินแดนนี่ก็เพราะเรื่องปล่อยตามบุญตามกรรมมันเองเพราะมันไม่มีเหตุผลการปล่อยอย่างนั้นถ้าปล่อยกิเลสบางกิเลสด้วยสติปัญญานั้นมีเหตุมีผลพระพุทธเจ้าท่านปล่อยอย่างนั้น รู้เหตุรูปผลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยไปทมลำดับลำนาปล่อยโดยลำดับจนกระทั่งปล่อยโดยสิ้นเชิงสุดท้ายก็คือแบปล่อยขีเดลวหมดเหลือแต่พระทัยที่บริสุทธิ์พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปล่อยพวกเรามีเกี่ยวเกี่ยวยึดเที่ยวถือเที่ยวแบกจะหามหนักเท่าไรก็อย่างมากก็บนเอาแล้วก็ไม่วายที่จะแบกจะหามแล้วหามมาเพิ่มเติมเรื่อยๆไม่ว่าหนึ่ว่าน้อยเท่าแต่ชลา เป็นตัวขยันที่สุดก็คือการแบกบการหามอารมณ์ความคิดความกลุ้มต่างๆไม่ได้คิดถึงคำไม่คิดคำหนึ่งถึงวัยถึงปีถึงเดือนถึงอายุสังขารจะคล้องเลยขยันที่สุดก็คือเรื่องแบกบเรื่องหามกองทุกแบกบสัญญาอารมณ์การพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้เราระลึกตัวของเราให้เรารู้ว่าเราเคยเป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วยังจะฝืนให้เป็นอย่างนี้อยู่เหรอผลที่เป็นมาเพราะการ ทำอย่างนี้เป็นอย่างไรเราก็ทราบ<ส>ตัวของเราเองแล้วเวลานี้เราจะแก้ไขตัวของเราอย่างไรถึงจะให้เบาบางลงไปบ้างพอได้มีความผ่อนคลายพลานาจ,จิตใจได้รับความสะดวกกายสบายใจหลังที่เราท่านตั้งหลายได้อุตสา่ามานี้ก่อนเนาะว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิงย่งเป็นเจรนาที่ดีที่สุดามาบำเพ็ญน,นี่ที่ว่ามห ah าสาระคุณสาระประโยชน์ นั่นจึงปรินาบำเพ็ญพิตพาภาวนาให้เหมาะสมกับการเวลาที่มานั่งสมาธิภาวนาดูตัวของเราตัวของเรามันเป็นยังไงถึงต้องดูถ้าเป็นคนไข้ก็ต้องหมอเป็นผู้ตรวจผู้รักษาแล้วจิตมันเป็นโรคเป็นโรคอะไรใครจะเป็นหมอเป็นผู้ตรวจผู้รักษาเนี่ยนี่สำคัญ โรคของจิตคือเรื่องของกิเลสยาก็คือธรรมหมอก็ได้แจกครูแจ่อาจารย์ในตำหนักตำราท่านสอนเอาไว้นํามาประพฤติปฏิบัติกําจัดโรคเชื้อโรคอันสําคัญที่เหมือนฝังอยู่ภายในจิตใจนี้อย่างจมมิตรถอดถอนด้วยความภาคเพียรยาลดลนะถอยหลังความหวังที่ปรารถนาด้วยกันนั้นจะพึงสําเร็จไปโดยลําดับลําดับแต่เพราะอย่างยิ่ง คือการพิจารณาเรื่องถาดเรื่องขันเรื่องความเป็นความตายในสกุลกายของเรานี่เป็นสิ่งสําคัญมากยิ่งกว่าเราจะไปคิดถึงเรื่องอื่นเรื่องความตายติดแน่จะกับตัวของเราทุกคนความเจ็บความทุกข์ความลําบากในร่างกายและจิตใจก็ติดแน่เจะกับกายกับใจของเราเราไม่ได้ปล่อยไม่ได้วางนอนอยู่มันกระทับเราอยู่นั่นแหละอืนั่งอยู่กระทับอยู่อิริยาบถท,ทั้งสี่มีแต่เรื่อง ความแก่ความเจ็บความตายทับเราอยู่ท้งนั้นความทุกข์ความลําบากทับเราอยู่ท้งนั้นเราจะหาอุบายวิธีไหนเพื่อจะให้รู้เท่าทันกับจิงเหล่านี้ในสิ่งที่ควรจะรู้เท่าทันและเพื่อจะถอดถอนสิ่งที่ควรถอดถอนด้วยอุบายวิธีใดบ้างนี่ียกว่าเรียนตัวของเราให้รู้เรื่องตัวของเราสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรามีอะไรบ้างให้รู้ให้เข้าใจสมกับศาสนาที่ออกมาจากท่านผู้ฉลาดแหลมคม มาสอนเราซึ่งเป็นพุทธบริษัทเพื่อความฉลาดแหลมคมให้ทนทันกลมายาแห่งความโง่ของตนที่มีอยู่ภายในตนความโง,ง่ก็คือกิเลสท่านเรียกว่าความโง่แต่ว่าเราว่ากิเลสมันโง่นะความจริงกิเลสมันฉลาดที่สุดที่เราถูกกล่อมมาเรื่อยมีแต่ความฉลาดแหลมคมของกิเลสทั้งนั้นเราจะว่ากิเลสมันโง่ได้ไหมผู้ที่เชื่อกิเลสนั่นแหละคือผู้โง่ ว่าอย่างนี้ถูกต้องเลยแล้วใครละเชื่อกิเลสโดยลําดับลำดานและมีใครบ้างก็พวกเราพวกสัตว์โลกนี่เองเป็นผู้โง่เพราะเชื่อกิเลสกล่อมเมื่อไรก็หลับเมื่อนั้นเคลิ้มเมื่อนั้นหลับไปเมื่อนั้นไม่เคยตื่นเมื่อตื่นตัวไม่เคยเห็นภยยัยแห่งความกล่อมของมันอืก็คือพวกเรานี้พระพุทธเจ้าและพระสาวกท่านเป็นผู้รู้สึกพระองค์และรู้สึกตัวและนำธรรมเข้าไป หรือถอนตนออกจากไฟทั้งหลายเหล่านี้เสียได้แล้วนำธรรมเหล่านั้นมาตั่งสอนพวกเราประกาศทั้งคุณทั้งโทษประกาศทั้งทังโทษทั้งคุณก็คือโทษได้แก่กิเลสอาสวะได้แก่ความนุ่มหลงต,ตามกิเลสปัญหาสาสวะคุณก็คือได้แก่สติปัญญาศรัทธาความเพียรที่จะรื้อถอนสิ่งเหล่านี้ออกจากจิตใจของตนให้กลายเป็นผู้ฉลาดแหลมคมขึ้นมาหลุดพ้นออกจากแอบ ที่มันกดถ่วงหรือกดอยู่บนคอนไล่แก่หัวใจของเราโดยลําดับลําดับจนกลายเป็นอิสระขึ้นมาได้ดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านนี่มีหมดพระพุทธเจ้าท่านหมดหมดิ่งกดถ่วงทั้งหลายอะไรกดถ่วงฮนะยึดอะไรหลงอะไรอันนั้นแหละกดถ่วงความยึดความถือตัวของตัวเองนั่นแหละมันมากดถ่วงตัวเอง มะยึดภูเขาทั้งลูกภูเขาไม่ไมากดทวงเราแต่ความยึดนั้นภูเขาทั้งลูกนั่นแหละมันมากดทวงเรานี่เอายึอดอะไรหลงอะไรความยึดความหลงอันนั้นแหลมมันมากดมาทวงมาบีบบังคับจิตใจของเราสิ่งนั้นที่เราไปยึดไปถือนะมันไม่ได้มาเห็นเงินทองเข้าของตึกรามบ้านท่องที่ไร่ที่นาที่ไหนก็ตามมันก็อยู่ตามเรื่องของมันมันไม่ถือว่ามันเป็นท่าสุด หรือเป็นคุณเป็นโทษแก่ผู้ใดแต่ผู้ที่ไปหลงไปยึดไปถือสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละนั่นกลับมาทับตัวเองจพง่ต้องแก้ตัวนี้ด้วยสติด้วยปัญญาของเราการภา,าวนาก็เพื่อให้รู้เรื่องความขนองของใจที่คิดไม่เข้าเรื่องเข้าราวเหล่านี้เนี่ยสั่งสมทุกให้แก่ตนเองมากเท่าไหร่ยังไม่เคยเห็นโทษของมันเมื่อได้เรียนทางด้านภาวนานแล้วเริ่มจะทราบไปโดยลาดับลาดับ จนเข้ามาถึงเงืองถาุเมืองขันอันเป็นสมบัติสําคัญของเราได้แก่ร่างกายอ่าย่นเข้ามาตรงนี้ร่างกายทุกส่วนนี้มันก็จะต้องสลายภายในวันหนึ่งทุกวันนี้มันก็เริ่มขมึ้มมนอยู่แล้วตลอดมาเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันแต่และขิ้นอันนี้มันตามความทุกข์ร้อนให้แก่เรามากน้อยเพียงไรถ้ามันออกอย่างเปิดเผยก็ทราบท่านว่านี่มันเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้จ็บเจ็บท้องปวดหัวเป็นต้นถ้าไม่แสดงอย่างเปิดเผยก็เป็นอยู่ลับๆเราไม่ทราบอืม เรื่องธาตุเรื่องขันเปยียงนี้เวทนากับความทุกข์คือทุกขเวทนาดียอยู่ทั้งนั้นแหละยืนเดินนั่งนอนมันก็บีบบังคับอยู่นั่นพิจารณาตรงนี้ให้รู้กรุนี้รู้นี้แล้วถึงอันนี้จะอยู่กับเราก็ตามก็ไม่กดถ่วงเราได้เพราะความยึดของเราไม่มีเนื่องจากเรารู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงที่เส่นเดียวกับสภาวธรรมทั้งหลาย ใจก็สบายอยู่ใน่ามกลางแห่งธาตุแห่งขันก็ไม่หลงธาตุขันธาตุขันก็ไม่มาทับผมเราได้เราก็เป็นอิสระอุปาณจ,จิตใจนี่ชื่อว่าผู้ฉลา,าดครองขันผู้ฉลา,าดรักษาขันขันไม่ได้ไม่สามารถจะมาเป็นภัยต่อเราได้เพราะเรามีปัญญามีความเฉลียวฉลา,าดทันกับมันีท่านนักปราชญ์ท่านว่านนี่คือความฉลา,าดฉนา,าดแก้ตัว ท่ารอดพ้นไปได้นั่นแหละเป็นความฉลาดของนักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นความฉลาดนอกนั้นพาให้เจ้าของจมใช่ไหมพระพุทธเจ้าจึงไม่สมเฉยว่านั้นเป็นความฉลาดอย่างแท้จริงความฉลาดได้ที่เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญแก่ตนและส่วนรวมนั่นแหละคือเป็นความฉลาดแท้แต่เพราะอย่างยิ่งความฉลาดเอาตัวรอดนี่เป็นสําคัญตัวรอดได้ก่อน แล้วก็นําผู้อื่นให้รอดพ้นไปได้โดยลํำดับนี่คือแบบความฉลลา,าดการแสดงธรรมก่าเห็นววามควดขอ,อยุติเพียงเท่านั้